สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guide Boat Channel นะครับ วันนี้จะมาแปลกนิดนึงเนาะก็ถือเองถ่ายเองนะครับ ไม่มีคนช่วยถ่ายให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่คนเดียวที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ก็มากันที่เมืองใต้สุดแดนสยามเลยนะ วันนี้ครับมาเบตงเนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับร้านเด็ดนะครับที่เราลองไปกินแล้วมันอร่อยนะฮะก็ตอนนี้ครับคืนแรกที่เรามาถึงบรรยากาศคือเนี่ยครับที่เห็นเลยฝนลงแบบหนักพอสมควรนะครับพรุ่งนี้เราก็จะมีการไปชมทะเลหมอกไอเวงกันนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะไปกินกันก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ว่าจะพาไปกินร้านไหนบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับมื้อแรกของเรานะฮะเริ่มจากที่ร้านสมาคมตระกูลฟุ้งเลยนะครับ ก็เป็นร้านประจำที่ผมจะมาทานผัดหมี่เบตง ผมไปลองกินมาหลายร้านแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกต้าเหยินอะไรที่ดังๆก็ตามแต่นะ แต่ว่าติดใจที่สุดนะครับ ก็คือที่ร้านสมาคมตระกูลฟุ้งนี่แหละ ในส่วนของผัดหมี่เบตงนะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าอร่อยไม่อร่อยแต่ละท่านเนี่ยรสชาติอาจจะ แตกต่างกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยลองหลายร้านแล้วผมรู้สึกว่าถ้ากินผัดหมี่เนี่ยนะครับผัดหมี่เบตงต้องที่ร้านนี้เท่านั้นอร่อยและหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ร้านกันนะร้านก็จะอยู่ที่ข้างๆโรงแรม Holiday Hill นะครับโอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่ร้านครับ ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารตระกูลฟุ้งแล้วนะครับ นี่ ร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ คนท้องถิ่นในอำเภอเบตงเนี่ยที่อยู่ในตัวเมืองเบตงเนี่ยมาทานกัน เยอะมากๆนะครับ วันนี้ก็จะเงียบเหงาสักนิดนึงเนื่องจากฝนตกอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทานกันนะ
นี่ครับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ในร้านนะครับ บรรยากาศในร้านเนาะก็เป็นสไตล์แบบท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนท้องถิ่นมาทานกันนะครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเนาะ จะสังเกตเห็นเนี่ยเขาจะมีแบบพกลงพกร่มอะไรต่างๆมานะครับ ก็เป็นคนท้องถิ่นมากินซะส่วนใหญ่นะครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะทานกันเป็นแบบพวกต้าเหยินใบหยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนผมเนี่ยก็จะทานที่ร้านคนท้องถิ่นมากินกันซะมากกว่านะครับ เพราะว่าถ้าคนท้องถิ่นไปกินร้านไหนเยอะๆเนี่ยร้านนั้นการันตีได้เลยว่าต้องรสชาติดีแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเผื่อใครมาเบตงนะ แนะนำครับลองมาทานผัดหมี่เบตงที่ร้านอาหารสมาคมตระกูลฟุ้งดูนะครับ อร่อยมากๆก็ search ใน Google ใน Map ได้เลยนะฮะว่าสมาคมตระกูลฟุ้งนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆโรงแรม Holiday Hill ตอนนี้ก็รออาหารอยู่นะครับ รออาหารอยู่เนาะก็สั่งไปวันนี้ครับสองรายการด้วยกันนะ ก็จะเป็น
ผัดหมี่นะครับผัดหมี่เบตงกับถั่วเจียนนะครับทั้งหมดสองอย่างนะฮะก็เดี๋ยวเรามาทานกันนะครับแต่ตอนนี้ก็รอไปก่อนวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะกล้องอาจจะมีสั่นๆบ้างนะครับเพราะว่าถือเองนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีไม้เซลฟี่อะไรอย่างเงี้ยนะก็ใช้มือถือนี่เลยนะครับก็อาจจะสั่นบ้างยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยสัญญาครับว่าถ้ามีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน ซับเมื่อไหร่นะฮะเดี๋ยวเราจะซื้ออุปกรณ์นะอย่างดีเลยนะฮะช่วยมาติดตามให้ครบ หนึ่งแสนไวๆนะตอนนี้ใกล้จะใกล้จะ หนึ่งพัน แล้ว อีกยาวนานเหลือเกินโอเคเดี๋ยวอาหารมาไปกินกัน นี่อาหารเรามาแล้วครับเพื่อนๆดูสิควันลอยแบบฉุยๆเลยนะครับ คือต้องมาแบบกินเองอ่ะจะแบบได้กลิ่นหอมมากๆนี่นะฮะผัดหมี่เบตงครับ นี่อันนี้จะเป็นถั่วเจียนนะครับถั่วเจียน แล้วก็ บอกได้เลยว่าร้านนี้อร่อยนะครับร้านนี้อร่อยต้องลองมาทานกันดูนะฮะเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมไหมนะครับ นี่นะฮะก็เรียกได้ว่าอยู่คนเดียวก็จะลำบากนิดนึงในการถ่ายทำนะนี่เราเริ่มจากของอร่อย ทีเด็ดโอ้โหดูควันลอย น่ากินมาก แล้วบอกเลยอร่อยมากๆโดยปกติแล้ว ถ้าผมกินผัดหมี่ที่ที่นี่นะจะไม่ปรุงเลยนะครับ มันหอมมากเนี่ยฮะมันหอมมากจริงๆ ต้องมาโดนครับ ถ้ามาเบตง ต้องมากินผัดหมี่ร้านนี้เท่านั้น อร่อยจริง เดี๋ยววันนี้ลองถั่วเจียน อืม วันนี้ถั่วเจียน อร่อยกว่าทุกทีแต่แต่แต่ผมก็ยังบอกว่าถ้าถั่วเจียนนะที่ร้านป้าเหยียนผมว่าอร่อยกว่า เดี๋ยวคืออยากกินไง บอกได้เลย very good โอเคครับแล้วเราก็อิ่มอย่างรวดเร็วนี่ฮะ ดู ผลงานนี่คือผลงานของเราคนเดียวนะครับ อร่อยมากนะวันนี้ถั่วเจียนก็แบบอร่อยแบบมันกรอบด้วยแล้วก็มีความนิ่มทุกทีเนี่ยมันจะแบบกรอบๆแข็งๆหน่อยแต่วันนี้คือผัดแบบรู้สึกมันเข้าเนื้อดีมากๆนะครับแล้วก็แบบกรอบนิ่มอะแบบว่าแบบกินแล้วมันแบบอร่อยดีนะครับอร่อยมากๆแล้ววันนี้กินแล้วแบบฟินเลยนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับร้านแรกนะครับก็เป็นร้านสมาคมตระกูลฟุ้งนะครับ ร้านต่อไปจะพาไปกินที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
โอเค ตอนนี้ก็อยู่กันที่ทะเลหมอกไอเยเวงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สกายวอล์คครับบรรยากาศด้านหลังนี่ สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเก็บ ภาพบรรยากาศมาฝากกันนะฮะ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงห้านาทีนะครับ อากาศดีมากนี่ ด้านหลังก็จะเป็นสกายวอล์คนะครับ เราอยู่ชั้นบน เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันฮะ
ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ร้านเฉาก๊วยวุ้นดำกมสี่นะครับ บ้านไม้นะ เดี๋ยวเรามาทานเฉาก๊วยกันนะครับผม นี่ นี่ครับ เฉาก๊วยเบตงวุ้นดำกมสี่เจ้าแรกบ้านไม้นะฮะ สูตรกว่าเจ็ดสิบปีนี่ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็เดี๋ยวทานเฉาก๊วยกัน นี่อ่ะของผมเอาถ้วยหนึ่งนี่นี่ตัก โอเคได้แล้วนะครับ นี่ฮะ ได้เฉาก๊วยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทานกันนะครับเฉาก๊วย นี่ครับเฉาก๊วยนะฮะ มาเบตงแล้วพลาดไม่ได้เลยครับกับร้านเฉาก๊วยวุ้นดำกมสี่บ้านไม้นี่นะร้านนี้เลย ดูครับ นี่ สดชื่นมากนะฮะเวลากินเนาะเขาใช้น้ำจากภูเขาในการทำอ่านี่ครับ เรามากินเฉาก๊วยนะฮะ ก็ เขาใช้แบบ น้ำภูเขานะในการมาต้มมาทำนะมันก็จะแบบ บริสุทธิ์แล้วก็สดชื่นนะครับรวมถึงเฉาก๊วยเนี่ยเขาใช้ แบบเขาเรียกว่าต้มแบบเตาฟืน ถ้าร้อนๆนะมากินนี่สดชื่นมาก พลาดไม่ได้เลยครับกับการกินเฉาก๊วยเบตง very good วันนี้ครับก็เป็นในส่วนของเช้าวันกลับแล้วครับ ก็ก่อนที่เราจะเดินทางกลับออกจากเบตงเนี่ยนะครับ ก็จะไปทานอาหารเช้ากันก่อน ซึ่งอาหารเช้าที่เบตงก็มีหลากหลายนะ จะมีพวกติ่มซำข้าวมันไก่อะไรต่างๆที่ร้านดังๆนะครับ แต่ว่า ผมก็จะไปทานที่ร้านที่คนท้องถิ่นของเบตงนะครับ เขาชอบมาทานกันเนาะ ก็จะมีแบบพวกเอ่อบะหมี่หมูแดงก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวกับข้าวอื่นๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ชื่อว่าร้านสุจินโภชนาสองนะครับผมจะอยู่บริเวณหน้าโรงแรมเบตงเมอร์ลินนะครับ เดี๋ยวเราไปทานกันฮะ แล้วเดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง แต่เมนูหลักที่ผมชอบกินร้านนี้เลยก็คือบะหมี่หมูแดงครับ อร่อยมากๆ วันนี้ก็จะไปทานบะหมี่หมูแดงเหมือนเดิมเลยฮะ ชอบนะครับ อร่อยก็จะกินแบบเดิมๆนี่แหละ มาเราไปกันครับผม อ่า นี่ครับถึงแล้วร้านสุจินโภชนาสองนะครับ นี่ก็จะมีพวก ข้าวมันไก่อะไรต่างๆด้วยนะฮะ มีของกินหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนท้องถิ่นเขามากินกันนะครับ นี่ มีพวกข้าวมันไก่หมูแดงหมูกรอบก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ นี่ นี่อาหารของเรามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับบะหมี่หมูแดง มาเป็นแบบนี้ อันนี้คือแบบแห้งนะ แบบแห้งเขาก็จะมีน้ำราดขลุกขลิกมาครับ ซึ่งแบบอร่อยมากๆ นี่แล้วก็อันนี้เป็นซี่โครงมะระนะครับ ซี่โครงมะระ อันนี้แบบ เขาเรียกว่าตุ๋นมาแบบว่าซี่โครงก็เปื่อยนะครับมะระก็แบบนิ่มแล้วก็อร่อยมากครับ ใครที่ ไม่ชอบกินมะระขมๆฮะ ลองทานที่นี่เลย มะระที่นี่เขาตุ๋นจนแบบว่าแทบจะไม่ขมนะฮะ นี่แล้วก็มีน้ำเก๊กฮวยร้อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามากินกันฮะว่า อ่ารสชาติจะอร่อยเหมือนเดิมไหม แต่เห็นก็อยากกินแล้วอะ นี่ เริ่มจากบะหมี่หมูแดงก่อนเลยฮะ อืม อร่อยไม่ต้องปรุง ดีจริง ไม่ต้องปรุงเลยฮะ มาละมาละ
อื้อหือ มะระแบบ นิ่มเปื่อยมาก ซี่โครงหมู หมูก็นุ่มมากๆครับ แล้วก็อร่อยมากสำคัญเลยอันนี้ มื้อเช้าที่เบตงครับ กับร้านสุจินต์โภชนาสอง อืม ก็เป็นร้านส่งท้ายครับ ก่อนที่เราจะกลับกรุงเทพกันนะฮะ ก็ ยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าชอบคลิป กินแบบนี้ไปเที่ยวแบบนี้ครับ ก็ฝากติดตามครับ ช่อง Guide Boat Channel ด้วยครับ คลิปหน้าครับ คลิปต่อไปฮะ จะพาไปเที่ยวไปกินที่ไหนครับ ก็ติดตามดูกันได้เลยครับ แล้วเดี๋ยวจะพามาฝากคลิปนี้ขออนุญาต ซัดสองจานข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย